น้ำเต้าหู้สำเร็จรูปที่ทำจากถั่วเหลืองเต็มเมล็ดนี้ ผนวกเข้ากับประโยชน์จากงาคั่วสองชนิดที่นอกจากจะให้ความหอมและกลมกล่อมแล้ว ยังช่วยบำรุงและดูแลสุขภาพของคุณ นอกจากนี้ยังมีวิตามินอีสูง ซึ่งช่วยเสริมกระบวนการด้านอนุมูลอิสระ ช่วยเพิ่มความอ่อนยาและจากความมันของงานี่เองทำให้ไม่จำเป็นต้องใส่ครีมเทียมหรือนมผงเพิ่มเติมในส่วนประกอบ ทำให้ไม่มีคอเลสเตอรอลจึงเหมาะกับผู้ที่ใส่ใจในสุขภาพของตนเองเป็นประจำค่ะ ลักษณะของบรรจุภัณฑ์อาจดูแปลกตา เพราะมาในรูปแบบซองให้คุณได้ดื่มได้ง่ายขึ้น แต่รสชาติก็ยังคงไม่ทิ้งความสดใหม่ของน้ำนมถั่วเหลือง ที่เลือกใช้ถั่วเหลืองคุณภาพเพื่อที่จะได้ไม่ต้องเติมสารปรุงแต่งต่างๆหรือเจือสี นอกจากนี้ยังได้ความเข้มข้นจากวัตถุดิบเต็มๆโดยที่ไม่เติมผลิตภัณฑ์จากนมพร้อมเพิ่มคอลลาเจนเล็กน้อยช่วยให้ผิวของคุณมีสุขภาพดีได้จากภายในอย่างแท้จริง จึงดื่มง่ายอิ่มท้องและได้ประโยชน์จากวัตถุดิบที่ได้คุณภาพในแบบที่คุณไม่ควรพลาดเลยค่ะ สูตรนี้มีส่วนผสมของเมล็ดเชียซึ่งเป็นธัญพืชที่มีประโยชน์อย่างมาก แถมยังมีใยอาหารสูงเหมาะกับผู้ที่ใส่ใจในสุขภาพและรูปร่าง เพราะช่วยให้อิ่มอยู่ท้องได้นาน อีกทั้งยังเพิ่มแคลเซียมช่วยบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรง และยังช่วยบำรุงผิวพรรณอีกด้วย ซึ่งเมื่อผสมอยู่ในน้ำเต้าหู้ก็จะยิ่งเพิ่มคุณประโยชน์ให้มากขึ้น นอกจากนี้ยังมีธัญพืชอื่นๆที่ให้คุณประโยชน์อีกมากมาย ให้พลังงานแบบพอดีและมีรสชาติหวานน้อย เพราะใช้วัตถุให้ความหวานแทนน้ำตาล ปราศจากคอเลสเตอรอลค่ะ เครื่องดื่มรวมธัญพืชหลายชนิดที่ปลูกแบบออร์แกนิก ไม่ตัดต่อพันธุกรรมปลอดสารเคมีหรือการฉีดฮอร์โมนเร่ง จึงมั่นใจได้ว่าปลอดภัยและยังใช้ธัญพืชแบบเต็มเมล็ดเพื่อให้คุณได้คุณค่าอย่างแท้จริง นอกจากนี้ในส่วนประกอบไม่มีการใส่วัตถุกันเสียหรือการเจือสี และหากเป็นผู้ที่มีอาการแพ้ผลิตภัณฑ์จากนมก็วางใจได้เลยค่ะ เพราะ Xongdur ไม่มีเติมนมผงแต่ใช้ครีมเทียมที่ผลิตจากถั่วโดยธรรมชาติ รสชาติจึงเข้มข้นและกลมกล่อมจากส่วนผสมธรรมชาติแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ยี่ห้อนี้เป็นน้ำเต้าหู้ที่คั้นสดโดยใช้ถั่วเหลืองที่ไม่ผ่านการดัดแปลงพันธุกรรม จึงมีผลต่อสุขภาพของคุณน้อยมาก มาพร้อมกับเนื้อฟอง เต้าหู้ที่ทำมาจากน้ำนมถั่วเหลือง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และต้องใช้เวลาในการผลิตอย่างยาวนาน จึงทำให้คุณได้สัมผัสกับกลิ่นและรสชาติจากธรรมชาติอย่างแท้จริง นอกจากนี้ตัวขวดบรรจุก็ใช้วัสดุพลาสติกคุณภาพระดับที่ใช้ในทางการแพทย์ คุณจึงมั่นใจได้ว่าน้ำเต้าหู้ขวดนี้จะอัดแน่นไปด้วยคุณประโยชน์ที่มาพร้อมกับความปลอดภัยอย่างแท้จริงค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด